สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวนะคะ <gasps> ก็คือเมื่อกี้อะค่ะ ไปล้างหน้าล้างตามา เพราะว่ารู้สึกว่าพูดแล้วเหมือนจะหลับอยู่แล้วอะวันนี้ทำงานทั้งวันเลยตั้งแต่เช้านะคะ ก็เลยแบบว่าหมดแรงนิดนึงพูดแบบอย่างเงี้ย แล้วก็เพิ่มพลังให้ตัวเองหน่อยนึง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาคุยต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงวิธีลดน้ำหนักกันนะคะ วิธีลดน้ำหนักของแพรวเนี่ย มันจะเป็นการลดความอ้วนด้วย แล้วก็เป็นการพัฒนาตัวเองให้ความฝันเป็นจริงด้วย เพราะว่าแพรวเนี่ยเคยอ่านหนังสือเล่มนึง เขาบอกว่า บางทีอ่ะคนเรามีความฝันบางอย่าง แล้วก็มักที่จะเลือกที่จะแบบว่าไม่ทำมันอะไรเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ดีพอ แล้วความฝันมันก็ยิ่งใหญ่เกินไป แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย ธรรมชาติของความฝันอ่ะ มันมักจะแบบใหญ่กว่าตัวเราหลายไซส์เสมอ เพื่อที่ว่าตัวเราเนี่ยจะได้เหมือนกับว่าพัฒนาตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองจนสามารถที่จะเติบโตให้เท่ากับความฝัน แล้วพอตัวเราเติบโตเท่ากับไซส์ของความฝันแล้วเนี่ย ก็ปุ้ม ฝันเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เวลาที่เรามีความฝันที่ยิ่งใหญ่เนี่ย เราก็จะไม่เลือกที่จะละทิ้งมันไป แต่ว่าเข้าใจธรรมชาติของมันว่ามันเกิดมามันต้องใหญ่เพื่อให้เราแบบว่าพัฒนาตัว ซึ่ง บันได diet เนี่ย นอกจากจะลดน้ำหนักแล้วก็อย่างที่บอกว่าจะมีการพัฒนาตัวเองให้ความฝันเป็นจริงด้วย ก็คือมันจะมีทั้งหมด 5 ขั้นนะคะ ขั้นที่ 1 ก็คือ เป็นขั้นที่แพรวคิดว่ามันเป็นหัวใจของ Happy Diet ก็คือเหมือนกับลดน้ำหนักอย่างมีความสุขเลย ก็คือเริ่มต้นเนี่ยเราต้องรู้จักที่จะ พอใจแล้วก็รักตัวเองที่อ้วนเนี่ยในวันนี้ให้ได้ก่อน เพราะว่าคิดดูนะคะว่าถ้าเราเนี่ยไม่รู้จักคำว่าพอใจตัวเองอะ่ะ มันจะมีหลายคนมากที่ลดน้ำหนักแล้วอะ่ะ ก็ยังรู้สึกว่าแบบผอมแล้วแล้วฉันคือตัวผอมแล้วนะ แต่ว่าคิดว่าตัวเองยังอ้วนอยู่ ยังไม่สวย แบบพอ ลบปมด้อยเรื่องน้ำหนักได้แล้วก็ไปกังวลเรื่องผิว เรื่องสิว เรื่อง จมูกตานมอะไรเงี้ย คือแบบ เหมือนถ้าเราอ่ะไม่พอใจในตัวเองให้ได้ก่อน ไม่รักตัวเองในวันนี้ให้ได้ก่อนเงี้ย การที่เราเนี่ยจะ มีความสุข ในร่างกายของเรา ในการลดน้ำหนักเนี่ยมันก็น้อยมาก เพราะฉะนั้นก็คือความงามที่ยั่งยืนที่สุดเนี่ยคือการที่เราเนี่ยรักพอใจแล้วก็ เหมือนชอบตัวเองในวันนี้ให้ได้ก่อน พอรักตัวเองได้แล้วเนี่ยโอเค มันก็จะเป็นเหมือนบันได ที่เป็นฐานใหญ่มากๆที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเดินต่อเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองในด้านอื่นๆได้ เพราะฉะนั้นสเต็ปหนึ่งก็คือยอมรับแล้วก็รักตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ โอเคสำหรับ step ที่2นะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องการบริหารเวลา การบริหารเวลาเนี่ยแทบจะเป็นหัวใจสำคัญของการลดน้ำหนัก ไม่ใช่แค่ลดน้ำหนักอย่างเดียว การบริหารเวลาเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ หรือว่าการแบบว่าทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จด้วย ก็อย่างที่บอกว่าคนเราเนี่ยมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่ว่าคนที่ล้มเหลวหรือว่าคนที่มีชีวิตที่แบบมีแต่ปัญหาเนี่ย เขาจะใช้ 24 ชั่วโมงเขา คนละแบบเลยกับคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุข ซึ่ง การบริหารเวลาเนี่ยมันก็จะมีศัตรูเยอะมาก เช่นการผัดวันประกันพรุ่ง ความขี้เกียจ ทีวี โทรศัพท์ หรือไอ้โลกโซเชียลอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ย มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอุปสรรคมากอีพวกหน้าจอต่างๆเนี่ยในการบริหารเวลา ซึ่งการบริหารเวลาเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะบริหารเวลาในชีวิตได้อย่างลงตัวแล้วเนี่ย work life balance เนี่ย การผอมมันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายมาก แล้วเราก็สามารถที่จะแบบว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างยั่งยืนจริงๆ แล้วในขั้นตอนเนี้ยมันก็มีการเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เชื่อมโยงกับ การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอด้วย คือขั้นตอนการบริหารเวลาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสนุกมากที่เราจะ ไปทดลองกัน 3 ก็คือหลังจากที่เรารักตัวเองที่อ้วนได้แล้ว แล้วเราก็มีการบริหารเวลาในชีวิตได้แบบว่าดีมากๆ เอาชนะความขี้เกียจได้ เลิกผัดวันประกันพรุ่งได้ เล่นอินเทอร์เน็ต เล่นมือถือ เล่นโทรศัพท์ เอ้ย เล่นมือถือกับโทรศัพท์เดียวกัน ดูทีวีน้อยลงอะไรเงี้ย คือเราเอาชนะอุปสรรคทางในการใช้เวลาได้แล้วเนี่ย เราก็จะเหมือนกับว่ามีเวลาในการออกกำลังกาย เลือกรับประทานอาหาร หรือว่า ทำอาหารกินเองอะไรเงี้ย ก็คือ บันได diet step ที่3เนี่ยก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร ไม่สิ step ที่3กับ step ที่4เนี่ยมันสามารถสลับกันได้ step ที่3เนี่ย คือเกี่ยวกับการเลือกรับประทานอาหารว่า เนี่ย มันจะมีแบบว่า ให้ค่อยๆหัดไปอ่ะ มันจะมีโจทย์ต่างๆในแต่ละ week อะไรเงี้ย เช่นแบบว่า ทำไมถึง ไม่ควรกินของทอด ทำไมถึง ไม่ควรกิน ของปิ้งไม่ไหม้อะไรเงี้ย แล้วก็การกินแป้งที่ดีเนี่ย ควรจะเลือกกินยังไง โปรตีนที่ดีกินยังไง น้ำตาลที่ดีกินยังไง พวกโซเดียม หรือไอ้พวกความเค็มที่ดีกินยังไง การกินผักกินยังไง การทำอาหารสุขภาพเป็นยังไง อะไรเงี้ย มันจะมีลำดับขั้นให้ค่อยๆเป็น mission ต่างๆให้ทำใน step ที่3ก็คืออาหาร step ที่4อย่างที่บอกว่าสลับกันได้ 3-4 ก็คือเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ขั้นสุดท้ายคือขั้นที่5ก็คือเป็นการดีท็อกก็คือ อาจจะแบบว่าไม่ hardcore ถึงขั้นแบบว่าเอากาแฟสวนก้น ก็อยากลองทำแต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่ไปถึงขั้นนั้นอะไรเงี้ย ก็จะเป็นการดีท็อกผลไม้มากกว่า เช่น 1สัปดาห์เนี่ยเราก็ทานผลไม้ทั้งวันแบบไม่ทานเนื้อสัตว์อะไรเงี้ย1วันหรือว่าจะเป็นช่วงเย็นวันเว้นวันก็ได้ในหนึ่งแบบในอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยสลับไป ซึ่ง 5 step เนี้ยฟังดูมันอาจจะเหมือนสั้นจังอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อความไม่น่าเบื่อของรายการลดน้ำหนักของเรา แพรวก็จะเอา 5 step เนี้ยมาซอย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 ให้เป็น 20 mission <laughs> เรียกว่า 20 ภารกิจพิชิตฝัน เดี๋ยวเอาใหม่ 20 ภารกิจพิชิตฝัน รูปแบบรายการก็จะเป็นประมาณนี้ยกตัวอย่างเช่นนะ สมมติว่าเราได้ mission ที่1ก็คือการอาบน้ำตอนเช้า <laughs> งงมากว่าลดน้ำหนักทำไมต้องอาบน้ำตอนเช้า แต่เดี๋ยวได้รู้กัน แล้วถ้าคือทุกๆ mission น่ะ เราจะมีข้อแม้ว่าคุณน่ะต้องทำให้ได้ครบ 7 วันติดต่อกัน เพราะว่าการลดน้ำหนักเนี่ย การฝึกนิสัย ให้ทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็ต้องทำ7วันติดต่อกัน ถ้าวันไหนที่พลาดเงี้ย คือพลาดวันไหนก็คือเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยอะไรเงี้ย ซึ่งด้วยความที่ว่า ทำทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลในชีวิตเนี่ย การลงมือทำวัน2วันแรกเนี่ยมันง่าย แต่การทำให้สม่ำเสมออ่ะมันยากมากอะไรเงี้ย ในทุกๆ mission ถ้าเราทำได้7วันติดต่อกันแล้วเนี่ย เราก็จะมีรางวัล ให้ไปใช้กัน เขาเรียกว่ารางวัลชีวิตก็อาจจะแบบ มีการเปิดแผ่นป้ายว่า week นี้จะได้ไปไหนทำอะไรอะไรเงี้ย ซึ่ง ก็จะมีทั้งแรกๆก็จะมีการไปกิน ก็คือ mission ก็คือ step 1 step 2ไอ้ที่ว่ารักตัวเองแล้วก็ การบริหารเวลาเนี่ยก็จะมีการไปกินร้านที่แบบว่ามันแบบโอ้อะไรเงี้ย แล้ว mission หลังๆก็อาจจะกลายเป็นแบบว่าการไปท่องเที่ยวมากกว่า เพราะว่าเราก็คงแบบไม่เน้นกินมากแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าเราจะ diet แล้วอะไรเงี้ย ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะมีประมาณ 25 คลิปได้มั้ง น่าจะออกสักเดือนละ 2-3 คลิป แล้วแต่ว่าแพรวเนี่ยใช้เวลาทำ mission แต่ละอันมากแค่ไหน ซึ่งตอนนี้แพรวอ่ะก็ มี mission อยู่ทั้งหมด 20 mission เดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ยค่ะ ปึกเนี้ย คือ 20 mission ของแพรวเห็นป่ะ กระดาษแบบนี้นะคะ เป็นแบบว่า mission ของแพรว แล้วก็วันไหนที่เราทำได้เนี่ย เราก็จะมีเป็นไอตัวสติกเกอร์แบบนี้ มีหลายลายมาก แล้วเราก็จะติดเข้าไป แฟบ ถ้าครบ 7 วันติดเนี่ย เราก็จะได้รางวัล ได้ไปใช้รางวัลชีวิตไปกินไปเที่ยว หรือว่าซื้อของที่เราอยากได้นะคะ แต่ถ้าวันไหนที่เราทำไม่ได้เนี่ย เราก็จะต้องแบบว่า แตดแตดเป็นตัวกากบาทอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ซึ่งบางครั้งเนี่ย 9 วันเราอาจจะยังทำไม่ได้ครบ 7 วันติดก็ได้ เราก็ปริ้นมาใหม่แบบปริ้นมาต่อกันนะคะ จนกว่าเราจะทำได้ครบ 7 วันจริงๆ ซึ่งมันต้องอย่างที่บอก 7 วันติดด้วย แล้วก็ถ้าทำพลาด สมมติว่าทำพลาดวันที่ 6 ก็ต้องเริ่มนับ 1 ใหม่ 1 จนถึง 7 ใหม่อีกรอบนึง ซึ่งเดี๋ยวแพรจะเล่า mission แต่ละ mission ให้ฟัง แล้วก็จะให้ดูว่ารางวัลชีวิตที่แพรไปสะสมมาที่งานไทยเที่ยวไทย แล้วก็เก็บจากตั๋วเครื่องบินราคาถูกที่จ้องมาถึง2ปีเนี่ยมีอะไรบ้าง ตอนนี้แพรซื้อกลับมา ให้ตัวเองเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ ซึ่งแพรจะเล่าทั้ง 20 mission ให้ฟังนะคะ ว่าถ้าเราทำได้ครบ 20 mission นี้เนี่ย เราก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาล เริ่มต้นจาก step ที่ 1 นะคะ การรักแล้วก็ยอมรับตัวเองให้ได้ในวันนี้ ก็จะมี mission ที่ 1 อาบน้ำแต่งตัวให้สวยในตอนเช้า ก็คือเหมือนเป็นการเรียกพลังในตอนเช้า แล้วก็เป็นการเหมือนกับว่า บางคนอยากสวยแบบ อุ๊ย ฉันอยากทำจมูก อยากทำนม อยากลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะคิดไปถึงตอนนั้น แต่เราลืมคิดว่า เฮ้ย จริงๆอ่ะ เราต่อให้เราอ้วน ต่อให้เราจมูกแมบ ต่อให้เรานมเล็กอะไรเงี้ย ถ้าเราแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆทุกๆวันเนี่ย เราก็มีความมั่นใจมากขึ้นเหมือนกัน แล้ว ไอ้ที่เหลือเนี่ยค่อยใช้ความพยายาม แล้วก็เก็บตังค์ทำเอาแบบวันละนิดวันละหน่อยอะไรเงี้ย เราก็จะ happy กว่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นการอาบน้ำแล้วก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวในตอนเช้าเนี่ย ให้ตัวเองสวยทุกวันเนี่ยเป็นอะไรที่ สมควรทำมากๆใน mission ที่ 1 ใน Happy Diet นะคะ อันที่ 2 ก็คือไม่นอนเหม็นขี้เกียจในตอนเย็น ซึ่งสังเกตดูเวลาที่เรากลับมาจากงานเนี่ย โดยเฉพาะคนกรุงเทพที่แบบ ขากลับรถมันติดอะต่อให้แบบเลิก5โมงหรืออะไรเงี้ย มันก็ กลับบ้านดึกอยู่ดีอะไรเงี้ย พอกลับบ้านปุ๊บเราก็จะตรงหลีไปที่หน้าทีวี ที่โซฟาหรือที่เตียงเลย เราก็จะแบบ แล้วก็นอนดูแล้วก็หลับ จนดึกดื่นถึงได้อาบน้ำ มันบางคนก็แบบไม่ล้างเครื่องสำอางอะไรเงี้ย มันเป็นแหล่งเพาะสิวชั้นดีให้เราแบบหน้าเหี่ยวก่อนวัยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรที่จะแบบกลับบ้านมาปุ๊บอาบน้ำลบเครื่องสำอางเลย แล้วก็แบบค่อยดูค่อยเปิดทีวี ค่อยไปนอนหรือค่อยเล่นเน็ตอะไรเงี้ย โอเค step ที่ 1 มี2 mission นะคะ ต่อมาเป็น step ที่ 2 คือการจัดการเวลา ก็จะมีการพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ตื่นเช้าให้สดใส จะมีการทานอาหารให้ครบ5หมู่ แล้วก็แบบทานตรงเวลา แล้วก็จะมีการแบบว่าสำหรับคนอ้วนก็จะชอบกินจุกจิก เราก็จะเปลี่ยนจากการกินจุกจิกเนี่ย นอกจากมื้อหลักที่แบบตรงเวลาแล้วเนี่ย เราก็จะมีแบบว่ามื้อเบรก2มื้อช่วง 11 โมงหรือว่าช่วงบ่าย3อะไรเงี้ย คือเหมือนยังอ้วนอยู่ยัง enjoy eating อยู่ใน step ที่2อะไรเงี้ยค่ะ ไอการเบรกของเราเนี่ยก็เลยอาจจะเป็นขนม แต่คือเราก็กินเป็นเวลาอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยแบบไม่กินของจุกจิก แล้วพอถึง step ที่ต้องดูแลเรื่องอาหารเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนเป็น healthy break ไง ต่อไป mission ต่อไปก็คือการ ลดการดูทีวีและเล่นอินเทอร์เน็ต อยากจะบอกว่าถ้าเกิดชีวิตนี้แพรวต้องตกต่ำเนี่ย แพรวขอโทษทีวีและซีรีส์ที่มันดีๆมากๆในโลกใบนี้เลยค่ะ เพราะว่าแพรวติดทีวีมาก แบบว่ามีหนังเรื่องไหนที่เขาติดกันแพรวต้องติด ซีรีส์เรื่องไหนที่เขาดูกันแพรวต้องดู แล้วมันก็ ค่อนข้างที่จะทำให้แพรวเนี่ยเสียเวลาในชีวิตเยอะมาก คือ ไอ้ mission เนี้ยแพรวคิดว่าแพรวต้องแบบนานอะกว่าจะทำได้อะ ขอรางวัลใหญ่ๆนะ <laughs> โอเค mission ต่อไปใครเคยอ่านหนังสือเรื่อง Eat That Frog บ้างคะ เล่มนี้ดีมากเพราะว่ามันจะช่วยเราเนี่ยได้กำจัดนิสัย เพราะมันจะช่วยให้เราเนี่ยกำจัดนิสัยผัดวันประกันพรุ่งค่ะ ก็คือใน mission นี้เนี่ยเราจะ มีการแบบว่า แก้นิสัยผัดวันประกันพรุ่ง ด้วยวิธีไหนเนี่ยอยากรู้ก่อนก็ไปอ่านหนังสือ Eat That Frog นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้ไปพร้อมๆกันก็ต้องรอหน่อยเพราะว่ามันเป็นประมาณคลิปที่แบบเกือบคลิปที่10อะไรเงี้ย แล้วก็ต่อมาก็คือการบริหารเวลาโดยการ mission ต่อไปนะคะ คือการบริหารเวลาโดยการจัดระดับความสำคัญค่ะ อันนี้ก็จะไม่พูดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาก็รู้กันเอง ต่อมานะคะ ก็ mission ต่อมาก็ยังเกี่ยวกับเวลาอีกค่ะ เป็น เคยได้ยินคำว่าเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่างหรือเปล่าคะ นั่นแหละค่ะ คือถ้าเราทำอย่างนั้นได้เนี่ย มันจะช่วยฝึกสมาธิมากๆเลย แล้วก็แบบเหมือนสมัยเนี้ยเราอะ เวลาแปรงฟันเราก็เอา มือถือมาดูทีวี กินข้าวแล้วก็เปิดซีรีส์ดูอะไรเงี้ย กินข้าวก็ดูหนังไปดูทีวีไปอะไรเงี้ย เหมือนแบบ ยุคนี้คนส่วนใหญ่จะทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกัน แต่เอาจริงๆสมองเรามันคิดได้ทีละเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราทำอะไรได้หลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าอุ้ยสมองฉันเลิศมากอะไรเงี้ย ฉันแบบว่าทำทุกอย่างได้พร้อมกันแบบหมดเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าคือสมองมันโฟกัสไปแค่ทีละเรื่องทีละเรื่องบางทีอ่ะ ถ้าเราทำเยอะๆมันอาจจะเป็นแบบว่าให้เราไม่มีสมาธิแล้วก็อาจจะทำให้มันช้ากว่าเดิมแล้วเราก็ไม่ดื่มด่ำกับสิ่งที่เราทำจริงๆอะไรเงี้ย ก็เลยต้องมี mission เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง โอเค ต่อมาเป็น mission สุดท้ายใน step time นะคะ ใน step การบริหารเวลา ก็คือการลงทุน 1 ชั่วโมง เพื่อฝันอันยิ่งใหญ่ ก็คือเราเนี่ยจะใช้เวลา 1 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ทำสิ่งสิ่งหนึ่งที่น่าจะมีประโยชน์ต่อชีวิตเราในอนาคตเนี่ยซ้ำๆไปทุกๆวัน ยกตัวอย่างเช่นแพลเนี่ยอยากที่จะทำคลิปวิดีโอไอ Reality Diet เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษด้วย แต่ว่าภาษาอังกฤษของแพลเนี่ยมันแบบ มันง่อยง่อยมากทุกคนก็คงเข้าใจว่าความง่อยภาษาอังกฤษเป็นยังไง แพลเขียนคำว่า girl อะค่ะ ที่แปลว่าเด็กผู้หญิงอะได้เมื่อ2ปีที่แล้วเองอะคือง่อยจริง แต่ว่าแพรเนี่ยก็มีความฝันอันยิ่งใหญ่ว่าแพรอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ แพรก็เลยคิดว่าแพรเนี่ยจะลงทุน 1 ชั่วโมงต่อวัน เพื่อที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง ก็คือมันก็ไม่มาก ไม่น้อยไปอะไรเงี้ย แต่จะทำให้ได้ในทุกๆวัน หัวใจสำคัญก็คือทำในทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ ต่อให้จะแบบ ทำทีละเล็กละน้อย แต่ว่าแพรคิดว่ามันจะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ โอเค ต่อมาเป็น step ที่ 3 เป็น mission ทางด้านอาหารนะคะ แต่จริงๆอ่ะแพรอ่ะจะเอา mission ที่ 4 มาก่อนได้ไหมอ่ะ ตอนทำคลิปอ่ะ งั้นพูด mission ที่ 4 ก่อน งั้นเอา mission ที่ 3 เป็นการออกกำลังกายละกัน เพราะว่า แพรอยากรีบๆออกกำลังกาย เพราะว่าเหมือนกล้ามเนื้อเริ่มไม่ค่อยแข็งแรงแล้วอะแบบ ไปเต้นกับเขานี่แป๊บเดียวปวดกระดูกเอ้ยไม่ใช่ปวดไปทั้งตัวแล้วอะคือมันไม่ได้สนุก enjoy กับชีวิตเต็มที่ เพราะว่าเราแบบ สุขภาพอ่อนแออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น step ที่ 3 แพรขอเปลี่ยนเป็นการออกกำลังกายแล้วกันนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยก็จะมี2 mission ก็คือ mission หนึ่งเนี่ยจะเป็น robot exercise <laughs> ก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ย ทำไปงั้นน่ะ แต่ขอแค่ทำให้มันได้ทุกวัน 7 วันน่ะ อาจจะเป็นแบบว่าเปิด YouTube แอโรบิกง่อยๆสักครึ่งชั่วโมงทำไปงั้นแหละ ไม่ได้สนใจอะไร เอาแค่ทำให้ได้ทุกวันก่อนละกันอะไรเงี้ย อาจจะแบบว่าเปิดทีวีไปปั่นลู่วิ่งไปอะไรเงี้ย ไม่ได้ตั้งใจอะไรแต่ทำไปเถอะอะไรเงี้ย นี่ก็คือ robot exercise แค่เหมือนฝึกให้เราแบบทำไปก่อนอะไรเงี้ย ต่อมาพอเรา robot exercise ได้แล้ว มีการได้ลงมือทำจริงๆแล้ว ก็จะเป็น mission ต่อมาก็คือ fun and love exercise ก็คือตอนนี้เราต้องมาค้นหาแหละว่าการออกกำลังกายแบบไหนที่จะช่วยเรา burn ได้ดีที่สุด หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือการออกกำลังกายแบบไหนที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขชอบที่จะทำมันได้ทุกวันของแพรเนี่ยจะเป็นอะไรก็คอยติดตามชมนะคะ โอเค step ที่ 4 นะคะ ซึ่งเราเลื่อนมาไม่งงนะ step ที่ 4 ก็จะเป็นเกี่ยวกับอาหารค่ะ mission แรกก็จะเป็นว่าเปลี่ยนจากไอ้พวก snack ในมื้อเบรกเนี่ย ที่เป็นพวกช็อกโกแลตหรือว่าขนมต่างๆเนี่ย เปลี่ยนเป็น healthy break เช่น แซนด์วิชทูน่าหรือว่าเผือกมันข้าวโพดต้มอะไรอย่างเงี้ย และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเราก็จะไปสรรหาไอ้ healthy break เนี่ยมาทำกินกันให้จงได้แบบอร่อยๆอะเนาะ mission ต่อมาก็คืองดของทอด แล้ว mission ต่อๆไปก็จะเป็นการมารู้จักแป้งที่เราสมควรที่จะกินคาร์โบไฮเดรตที่ดีต่อร่างกายจริงๆ แล้วก็ทำยังไงให้มันเอามาอยู่ในชีวิตประจำวันเราได้ ไขมันที่ดีโปรตีนที่ดี น้ำตาลที่ดี แล้วก็โซเดียมก็คือพวกความเค็มในแบบที่ดีๆ หรือว่าแบบที่พอเหมาะในแต่ละวันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราก็จะเหมือนกับว่าอาทิตย์นี้มารู้จักน้ำตาลดีๆกันนะ ว่าควรกินน้ำตาลแบบไหน แล้วควรกินวันละเท่าไหร่ แล้วพอ mission ต่อมาก็จะเป็น การเริ่มกินอะไรที่ healthy จริงๆแล้ว สัปดาห์หนึ่งมี 7 วันใช่ปะคะ เราก็จะกินอาหารสุขภาพเนี่ย 6 วัน อุ๊ย โทษค่ะ เราก็จะกินอาหารสุขภาพ 6 วัน แล้วเราก็จะเหลือ free day 1 วัน ให้เราเนี่ยไปกินตามร้านอาหารอร่อยๆ ซึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยเนื้อปล่อยตัว แต่จะเป็นว่าเราเนี่ยจะไปสรรหาร้านอร่อยกิน แล้วเราก็อาจจะมีสติในการกินนิดนึง แต่แพรคิดว่าคนที่เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์แล้วก็พิษภัยของอาหารเนี่ย เวลาที่เขาแบบมีวัน free day เนี่ย เขาก็จะกินอย่างพอประมาณ กินอย่างมีสติ ก็มาถึง step สุดท้ายนะคะ ก็คือการดีท็อกด้วยผลไม้ ก็คือให้เราเลือกว่าถ้าบางคนแบบว่าอยากที่จะแบบทำวันเดียวให้มันเสร็จก็คือทานผลไม้ทั้งวันไปเลย ซึ่งเราก็จะมาดูกันว่าการทานผลไม้ดีท็อกเนี่ยมันไม่ยากอย่างที่คิดนะ แล้วก็กินทั้งวันไปเลย3มื้อ ไม่กินเนื้อสัตว์ หรือว่าจะกินแค่เฉพาะมื้อเย็นแบบวันเว้นวันอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสัก4วันหรือ3วัน เพื่อที่ว่าให้ร่างกายหรือกระเพาะเนี่ยได้พักบ้าง โอเคหมดแล้วนะสำหรับ 5 step บันได diet เอาเป็นว่าตอนนี้มาดูกันดีกว่าว่ารางวัลชีวิตที่แพรวเนี่ยไปรวบรวมมาเอาเงินเก็บทั้งหมด <laughs> ในชีวิตของตัวเองไปรวบรวมมาเนี่ยมีอะไรบ้าง แพรวไปช้อปปิ้งมาจากงานไทยเที่ยวไทยนะคะ ไทยเที่ยวไทยไม่ใช่เธอเที่ยวไทย ปะ <laughs> เอาอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ได้ฟรี เป็น ตั๋วหนังฟรีของ แบบมันไปดูที่ EGV ได้ด้วยอ่ะ พันได้มาตอนที่ไปล่องเรืองานพันทิปอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นรางวัลชีวิต เพราะว่า ไม่ค่อยเดินไม่กล้าเดินสยาม เพราะรู้ตัวว่าค่อนข้างบ้านนอกนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วการที่ไปดูหนังที่ พารากอนก็เป็นอะไรที่แบบว่าดูแบบ <gasps> พารากอนอะไรเงี้ย อยากไป โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็น voucher ให้เราเนี่ยไป adventure กันที่โคราชนะคะ ก็จะมีแบบว่าขี่โกคาร์ทยิงนู่นยิงนี่ เพนบอลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีนอนกระโจม1คืน ไปเที่ยวโคราชอ่ะ น่าสนุกมากเลยอ่ะ ที่ ไหนก็ไม่รู้อ่ะ แล้วก็จะเป็น ไปเที่ยวหัวหิน รางวัลก็คือไปเที่ยวหัวหิน ไปพักที่ชเลมนตาค่ะ เป็นรีสอร์ทที่ดูน่ารักมากๆเลย ไปเที่ยวหัวหินกัน อันเนี้ยซื้อมา 1,590 บาท 1 คืน ต่อมาก็จะเป็นนี่ ไปเที่ยวพัทยากัน ก็คือเราจะไปนอนที่ Four Seasons กัน ได้2คืน แล้วก็ได้นวดอีก2ชั่วโมง ก็เป็นทริปพัทยาอีกนะคะ คือเราจะไปพิพิธภัณฑ์ Believe It or Not ได้ไปขึ้นนี้ด้วยบอลลูน บอลลูนลอยฟ้าแล้วก็ได้เข้าไปข้างในพิพิธภัณฑ์ ไปดู หุ่นขี้ผึ้ง บ้านผีสิง อะไรเขาวงกตอะไรพวกนี้ค่ะ น่าจะเป็นทริปที่สนุกมากที่พัทยา อันนี้สวนสยามเดอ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  อันนี้ก็จะเป็นไปล่องเรือค่ะ กับ เจ้าพระยา ครูซ ไปล่องเรือ อันสุดท้าย เกี่ยวกับการกิน บุฟเฟ่ ซีฟู้ด ที่คาวพลาซ่าแถวสีลม แล้วก็โรงแรมเดียวกัน บุฟเฟ่ติ่มซำ ที่สีลมเหมือนกัน อ๋อ แล้วก็จริงๆอ่ะ มาดูตั๋วเครื่องบินราคาถูกบ้างที่ไปช้อปปิ้งมา อันแรกก็จะเป็น ตั๋วเครื่องบินไป จองของ Air Asia นะคะ ไปเที่ยวฮ่องกง ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์กัน แล้วอีกอันนึงก็จะเป็นไปญี่ปุ่น นี่ แล้วก็มีอีกอันนึง ได้โปรเหมือนกัน ตั๋วเครื่องบินไปเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งคือจะเล่าอะไรให้ฟัง แพรวไปสมัคร นิวยูอะค่ะ ที่ รายการตื่นมาคุยกับเนสเล่ช็อกโกเชฟและโปรสลิม ก็คือเหมือนกับว่าถ้าใครติด 6 คนสุดท้ายเนี่ยก็จะ ได้ ลดเขาจะลดน้ำหนักให้เราเหมือนจะสอนเรื่องโภชนาการเรื่องเทรนการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าติดจะดีมากเลยเพราะว่าแพรวคิดว่าแพรวยังมีความรู้อ่อนในเรื่องของโภชนาการแล้วก็การออกกำลังกายมากๆ ถ้าติดก็จะได้เอามาทำวิดีโอให้กันดูได้อย่างสนุกมากขึ้นแล้ว แพรวติดรอบ 40 คนสุดท้าย แล้วตอนเนี้ยเขาจะคัดเหลือ 6 คนใช่ปะคะ แล้วไอ้ที่พักเชียงใหม่ทริปเชียงใหม่ที่แพรวซื้อไปเนี่ย มันไปตรง ถ้าสมมติว่าแพรวมีโอกาสติดอ่ะ มันจะไปตรงกับทริป ไปพักที่ภูเก็ตอะค่ะ กับสาวๆที่ติดนิวยู6คน แพรวลุ้นมาก อยากติดมากเลย ถ้าติดคงจะแบบว่าได้อะไรมาทำคลิปอีกเยอะมากๆเลยอะค่ะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวกล้องมันก็จะดับแล้ว ยังไงวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แค่มาคุยกันเล่นๆน่ะนะ แล้วเดี๋ยวถ้าคลิปจริงออกเดี๋ยวจะเอาไปโพสต์ในพันทิปแล้วก็ในแฟนเพจร้านเสื้อผ้าของแพรวนะคะ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ